ไข้หวัดใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันที่พบบ่อยๆ
ค่ะ
ก็คือไข้หวัดใหญ่ชนิด
ค่ะ
A B แล้วก็ C นะครับ
อืม ค่ะ
ใหญ่อาจจะต่างจากไข้หวัดทั่วๆไปสักเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่ามันอาจจะมีอาการของระบบทางเดินอาหารร่วมด้วยได้บ่อย
ค่ะ
จริงๆแล้วในเด็กที่เป็นไข้หวัดทั่วๆไปเนาะ
อ๋อ
ก็จะมีอาการทางระบบทางเดินอาหารได้บ้างเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียนเห็นไหมครับเอ่อ
อืม อืม
กินแล้วก็อาเจียนมีท้องเสียที่เราเรียกว่าไวรัสลงกระเพาะนะครับนะจะเป็นได้
ค่ะ อ๋อ
ส่วนภาวะแทรกซ้อนทั่วๆไปของไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดทั่วไปก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าตัวเชื้อลามขึ้นข้างบนนะครับ ก็จะมีอาการอย่างเช่นจากหลอด
อืม
ทางบริเวณแถวทางเดินหายใจทางด้านแถวๆนี้นะครับ
ทาง
ก็
ค่ะ
คอหลอดคอบ้างนะครับ
อา
จมูกบ้าง ก็อาจจะเข้าไปที่หู ขึ้นข้างบนก็เข้าไปหูชั้นกลางอักเสบนะครับขึ้นไปถึงไซนัส
อ๋อ อืม
ถ้ารุนแรงก็อาจจะขึ้นไปถึงทำให้สมองอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ลงมาข้างล่างก็อาจจะลงไปที่ปอดหลอดลมนะครับ
ค่ะ อา
ไปที่ปอด ไปที่หัวใจ เวลาที่ไข้สูงแล้วไข้ก็ไม่ลง กินยาลดไข้แล้วก็ไม่ลง เช็ดตัวแล้วก็ไม่ลง
อืม ๆ ๆ
สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือมักจะเกิดจากภาวะการขาดน้ำนะครับ
อื
ดังนั้นการให้น้ำสารน้ำทดแทนอย่างเช่นดื่มน้ำได้มากขึ้น
ม
ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้อาการของโรครุนแรงน้อยลง
ค่ะ
เห็นว่าอาการไข้ก็ลดลงนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าโรคก็จะทำให้เด็กสบายตัวมากขึ้น การนอนโรงพยาบาลก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เด็กๆสบายขึ้น
ต้องขอขอบคุณ พี เอ for Child นะคะ ที่สนับสนุนความรู้ทำให้เราได้รู้เรื่องของไข้หวัดใหญ่ค่ะ พร้อมวิธีการรับมือค่ะ ซึ่งหากคุณพ่อคุณแม่กำลังวางแผนทางการเงินเพื่อดูแลค่ารักษาเกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ให้กับลูกนะคะ ประกันอุบัติเหตุ พี เอ for Child จากธนชาตประกันภัยเหมาะสมค่ะ โดยคุ้มครองทั้งอุบัติเหตุและโรค อาร์ เอส วี รวมถึงโรคที่เด็กเป็นบ่อย ทั้งไข้หวัดใหญ่ มือเท้าปาก ไข้เลือดออก ซึ่งเราจะนำเสนอวิธีการรับมือโรคที่เด็กเป็นบ่อยในตอนต่อไปนะคะ